ถ้าการศึกษาเป็นดินและเด็กเป็นต้นไม้ ครูก็คงเปรียบเสมือนกับน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงต้นไม้แต่ละต้นให้เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด สำหรับครูท่านนี้ เธอได้คิดเอาไว้แล้วว่า หากต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดี รากฐานของดินก็จะต้องดีด้วยเช่นกัน และนี่คือครูแป้ง คุณครูธิดาวัลย์ บุญเกตุ โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ครูแป้งได้ปรับเปลี่ยนเทคนิคการสอนภาษาไทย ซึ่งถือได้ว่าเป็นวิชาพื้นฐานที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตเลยก็ว่าได้ และสำหรับเด็กที่เรียนอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนั้น ภาษาในการสื่อสารจึงเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ และการสอนแบบไหนจะทำให้เด็กเข้าใจได้มากที่สุด ครูแป้งจึงได้เปลี่ยนวิธีการสอนในรูปแบบของการใช้เพลง ผ่านการเรียนรู้แบบ BBL เพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข สนุก และเข้าใจเนื้อหาที่สอนได้อย่างแท้จริง
เริ่มจากที่ว่าคือ ไปสอนนี่แหละค่ะที่โรงเรียนหนึ่งตอนบรรจุใหม่บรรจุครั้งแรกเลยผอ.ให้สอนป.1 แล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำยังไงดี ในเมื่อเด็กไม่ได้ใช้ภาษา ไทยกลางภาษาเดียวกับเราเป็นภาษาในชีวิตประจำวันเขาก็ใช้ภาษาเขาเราก็ใช้ภาษาเรา ทีนี้เกิดการสอนแบบยากขึ้นอะค่ะ สอนอ่านก็ยากสอนเขียนก็ยากเพราะว่าด้วยความที่ว่าเด็กไม่ได้พูดภาษาไทยเป็นหลักอยู่แล้วกว่าเขาจะอ่านได้ช้ามาก แป้งก็ไปคิดหาวิธีเริ่มศึกษาอย่างจริงจังแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี ในเมื่อเราสอนมา2 ปีแล้วอ่ะมันไม่ประสบผลสำเร็จเลยแล้วรู้สึกแย่ค่ะเป็นครูภาษาไทยแต่สอนภาษาไทย ไม่ได้อ่ะเด็กอ่านหนังสือไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแทบจะไม่ได้เลยก็ว่าได้ ผลสำเร็จคือแบบอยู่ในระดับสีแดงอ่ะต่ำมากเนี่ยค่ะให้เด็กสนุกกับการเรียนภาษาไทย เด็กชอบร้องเพลงเด็กชนเผ่าชอบร้องเพลงใช้เพลงเข้ามาช่วย เข้ามากระตุ้นว่าให้เขาอยากเรียนให้เขาอยากจดจำเนี่ยค่ะแล้วก็ประกอบกับแบบฝึกที่ง่ายๆมันไม่ยากจนเกินไปสำหรับเขาแล้วก็มีกิจกรรมให้เขาทำแบบสนุกสนานเนี่ยค่ะ หลังจากใช้ วิธีเนี้ย ใช้ได้เทอมหนึ่งอะค่ะ แค่เทอมเดียวอะเด็กอ่านสระเดี่ยวได้ประมาณ5สระคือ R E U A R แบบนี้ค่ะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ย R E U A R เนี่ย1 ปีการศึกษาเด็กก็ยังไม่จำเลยทีนี้พอเราสอนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสอนแบบนี้แล้วเด็กได้อะ ก็เลย ไปสนใจอีกว่าเนี่ยที่เราสอนเนี่ยคืออะไรวิธีการไหนเพราะเราจะต้องเอามาบรรจุในแผนของเราเนี่ยค่ะก็เลยไปค้นคว้าจากงานวิจัยแล้วก็ไปดูในหนังสือเขาเรียกว่า BBL คือ Brain Based Learning คือวิธีการเรียนการสอนโดยใช้สมองเป็นฐานนะคะ สมองของคนเราก็คือจะแบ่งเป็น2ซีกคือซีกซ้ายและซีกขวาทำยังไงก็ได้ค่ะ โดยใช้วิธีนี้ใช้ brain based learning เนี่ยใช้สมองของเด็กเป็นฐาน ตามช่วงวัยของเด็กพัฒนาการของเด็กทำยังไงก็ได้ให้เด็กมีความสุขกับการเรียน หลังจากนั้นพอได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวงอะค่ะ แป้งก็เลยนำเอากิจกรรมเนี้ยมาเป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนการสอนแบบ BBL เนี่ยค่ะ เอามาใช้เลย แต่ยังไม่ได้ใช้แบบเต็มรูปแบบขนาดนั้น พอมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ ปีแรกก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ้ยบริบทมันต่างกัน เด็กก็ต่างกัน เด็กที่นี่จะพร้อมที่จะเรียนเยอะกว่า ก็เลย ทำกิจกรรมได้เยอะขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เลยไปศึกษา จากงานวิจัย จากห้องสมุด แล้วก็นำตัวเองเข้าไปพัฒนาตัวเองด้วยการเข้าอบรม เข้ารับการอบรมครูผู้สอนชั้นประถมเนี่ยค่ะ ก็เลยได้ความรู้เรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ BBL Brain Based Learning นะคะ ก็ศึกษาได้เยอะขึ้น แล้วก็นำกลับเข้ามาใช้ได้เต็มรูปแบบเลย สิ่งที่เราได้ก็คือเราเห็นเด็กมีความสุข ผลสัมฤทธิ์เราก็ขึ้น เด็กอ่านออกเขียนได้เยอะขึ้นเนี่ยค่ะ ถามว่าประสบผลสำเร็จ 100% ไหมมันไม่มีอะไรที่ประสบผลสำเร็จได้ 100% แต่เด็กอะ เห็นได้ชัดเลยว่าเด็กมีความสุขเกิน 100% ค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจว่า พยายาม support นักเรียนให้ได้เยอะที่สุดแล้วมีความสุขอยู่กับตรงนั้นให้ได้มากที่สุด พยายามเรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาตรงนี้ แต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขามากเนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ เป็นครูผู้ไม่มีรางวัลก็ได้ค่ะ